โอเคครับ ไม่น่าจะได้ polluted water แล้วนะฮะ ยากมาก อันนี้คือเพิ่งเข้าเกมมาใหม่นะ ออกเกมไปละ อันนี้คือตัวเด็กนะ ตัวสำรองตัวเด็ก ดู ที่แทงน้ำ คือปั๊มตัวเนี้ย เอามาตั้งอยู่ตรง โซนปนเปื้อนนะ ดูความปนเปื้อนดิ 40 อย่างเงี้ย แล้ว ทุกปั๊มเวลาเข้าเกมมา พวกน้ำที่สูบขึ้นมาก็จะไม่มีเลย อย่างน้อยคือมันต้องมาอยู่ในแท้งนี้ใช่ไหม แต่พอเปิดแท้งเนี้ยก็ไม่มีน้ำเลยสักขวดหนึ่ง แล้วมาดูที่เครื่องกรอง2เครื่อง เครื่องนี้ไม่มี แล้วเครื่องนี้ เป็นน้ำ dirty แล้ว น้ำปนเปื้อนหายไปไหนหมด มัน เนี่ยเซ็ง bug ตรงเนี้ย แล้วดู คือปั๊มน้ำมันสูบน้ำปนเปื้อนอยู่ใช่ไหม ก็ได้แต่ไอตัว Impure Acid ตัวเนี้ย แทนที่จะได้แค่ตัวนี้ใช่ไหม ดันได้ น้ำที่กรองแล้ว แล้วทีเนี้ยพี่มีเครื่องกรองอีกชุดหนึ่งเป็น ไอตัวเนี้ยมันไม่ได้อยู่ในเขตปนเปื้อน มันออกจากเขตปนเปื้อนมาละ นี่ฮะ ตัวนี้ก็จะสูบ เป็นน้ำ dirty เดี๋ยวนะ เนี่ย แล้วมันไม่ได้ไอตัว น้ำปนเปื้อนมาอยู่ในเครื่องเนี่ย <laughs> เรามาดูแทงอันนี้แทงที่เก็บ ก็มีน้ำเนี่ย คือมันปนมั่วไปหมดเลยเห็นไหม คือแทงน้ำตัวเนี้ยคือออกจากเขตปนเปื้อนแล้วนะ ไม่มีเขตปนเปื้อนแน่นอน กระดูกแต่จะเดินเข้าไปใกล้ๆโซนนั้นมันจะขึ้นแจ้งเตือนว่าจะกำลังเข้าเขตเนี่ย นี่คือเข้าเขตปนเปื้อนละ เขตปนเปื้อนมันสุดอยู่แค่แถวนี้ มันอยู่แค่แถวนี้ใช่ไหม แถวเนี้ยคือไม่ใช่น้ำปนเปื้อนละ ถ้าเราออนตัวเนี้ยตลอดเวลา ปั๊มตัวนี้ก็จะสูบได้แต่น้ำ dirty นะ ได้น้ำ dirty เสร็จปุ๊บปั๊มขึ้นมาแล้วก็จะอยู่ที่แทงนี้ แล้วแทงนี้ก็ขึ้นมากรอง แล้วคิดดูว่าเนี่ยไอ้นี่มันมาจากไหน ถูกไหม ซึ่งมันไม่น่ามา แล้วก็ฝั่งนู้นปั๊มก็คืออยู่ในโซนปนเปื้อนหมดเลย ใช่ไหม แล้ว น้ำไอ้นี่มาจากไหน ดังนั้น ตัวเนี่ยคือต้อง on ตลอดเวลาต้อง on 24 ชั่วโมงมันระบบมันถึงจะทำงานปกติแต่ถ้าเมื่อไหร่ออกเกม ระบบทุกสิ่งทุกอย่างจะ shutdown แล้วก็ เละเปะไปหมดเลย คนเละเทะแบบ เขาเข้าเกมมาก็ปวดกระบาลมาก เกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างนี้ เห็นไหมฮะพอเรามันเริ่มสูบขึ้นมามันก็จะเริ่มเป็นน้ำปนเปื้อนแล้ว ไม่เห็นแล้วมันวิ่งเข้าไปในเครื่องกรองแล้ว เมื่อกี้ เนี่ยฮะมันเข้ามาแล้วเนี่ยคือมันสูบเริ่มสูบน้ำปนเปื้อนแล้ว เออ เซ็ง